ใจสงบปัญญาจึงเกิด เมื่อใจของเราถูกรบกวนด้วยความคิดฟุ้งซ่าน ความโกรธ ความกลัว หรือความเร่งรีบ เรามักมองไม่เห็นความจริงที่อยู่ตรงหน้า ทุกอย่างจะดูยุ่งยากเกินจริง หนักเกินเหตุ และวุ่นวายกว่าที่เป็นจริงเสมอ พระพุทธเจ้าสอนว่า เมื่อใจสงบจึงเห็นทางออกได้ชัดเจน เหมือนน้ำที่นิ่งจึงสะท้อนภาพได้ครบถ้วน เหมือนกระจกที่สะอาดจึงเห็นตัวตนได้ชัดเจน การทำใจให้สงบไม่ได้แปลว่าต้องนั่งหลับตาอย่างเดียว แต่คือการหยุดหนึ่งลมหายใจ เพื่อให้ความคิดที่ไหลเร็วเกินไป ช้าลง ให้ใจที่ถูกอารมณ์พัดพรากกลับมาตั้งมั่น เพียงแค่เงียบลงชั่วครู่ สิ่งที่เคยดูวุ่นวาย จะเริ่มเรียงลำดับ ปัญหาที่เคยมองไม่เห็นคำตอบ จะค่อยๆเปิดทาง เพราะความสงบไม่ใช่การหนีปัญหา แต่เป็นสถานะที่จะทำให้เรามองปัญหาอย่างผู้มีปัญญา ไม่ใช่แบบผู้กำลังแตกตื่น เมื่อใจสงบ เราจะเลือกคำพูดได้ดีขึ้น ตัดสินใจได้ถูกต้องขึ้น และมองโลกด้วยเมตตามากขึ้น